สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จาก LEGO BIKE Channel ครับ วันนี้จะมา นำเสนอมารีวิวสินค้าตัวล่าสุดจากทางค่าย TWITTER กับเจ้าตัว
Warrior Pro
Warrior Pro
2021 โมเดลใหม่เลยตัวนี้
ครับ นะฮะมาในรูปแบบใหม่หมดจดทั้งรายละเอียดของ เรื่องของชุดขับ เรื่องของ
ตัวเฟรม
ตัวเฟรม เรื่องของระบบ Boost Technology ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเจ้าตัว Warrior Pro รายละเอียดมีอะไรบ้างคุณดอสนำเสนอเลย
เดี๋ยวตัวนี้เรามาตัวเฟรมก่อนครับ
เริ่มจากตัวเฟรมเนาะ
มาดูตัวนี้ยังขึ้นรูปด้วย เขาเรียกว่า EPS Technology นะฮะใช้ Carbon NANO ในการขึ้นรูป ต่อมาเป็นตัวสี
ครับ สีก็ยังเป็นสีเมทัลลิกนะ
คือเป็น
มาตรฐานเดียวกันกับโรงงานรถยนต์
สังเกตได้ว่าตัวสีแดงตัวนี้จะ สดเข้มแบบว่าสวยมากครับ ดูสวยหรูมาก พร้อมกับตัวฟอนต์นะครับ ตัวนี้ ยังเป็นตัวฟอนต์ที่ มีลาย texture ด้านขอบเนี่ยเป็นแบบว่าสี holo นะฮะ สะท้อนแสง ในตอนกลางคืนนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็ตัวนี้เป็นดีไซน์ ผมสังเกตได้ว่าดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างจะลาด
ออกแบบดีไซน์มาใหม่หมดเลย เรื่องขององศาเฟรม เรื่องของท่อที่ขนาดเล็กลงและก็ดูปราดเปรียวขึ้นแต่ก็ยัง
ดูเป็น
แฝงและคงไว้กับความแข็งแรงของบางจุดที่ยังต้องการความแข็งแรงอยู่
แข็งแรง
ในรูปแบบงานดีไซน์เขา
ครับผมตัวนี้
ก็ยังไม่ทิ้งโจทย์เรื่องของการปั่นที่นิ่มนวลหรือว่า
การ control รถที่ง่าย
การ control ที่ง่าย แล้วก็อัตราการพุ่งของตัวเฟรม
ครับผม
ก็ยังแฝงอยู่ในระบบ ในการออกแบบเฟรมของทาง Twitter เขาอยู่
Warrior Pro ครับ
พร้อมกับเรื่องของรายละเอียดใหม่ก็คือตัวเฟรมเป็นเฟรมที่ support ระบบ Boost Technology
ครับผม
ที่ตอนนี้ วงการจักรยานเราพัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่ง step แต่ก็มีออกมานานแล้วแหละ ในระบบ Boost 148 เนี่ย ก็จะมาอยู่กับเจ้าตัว Warrior Pro ความเป็น Boost 148 มันก็คือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตัวฐานของดุม
ตัวดุม
ความกว้างของดุมที่มากขึ้นเพื่อ support กับขนาดล้อที่มันใหญ่ขึ้นในปีปัจจุบันก็คือขนาดของ 29 มันก็จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องขององศาของซี่ลวด
ครับผม องศาฮะ
ที่จะ มีความชันน้อยลง
เพราะว่าฐานที่ก่อน
จากฐานที่กว้างขึ้นทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลัง พร้อมกับรายละเอียดเรื่องของ ตัวแกนล้อ ที่ตัวสเปคตัวนี้จะให้มาเป็นขนาดสเปคแกนล้อใหม่เลยเป็นแกนแบบสอดนะครับ ก็จะเป็นแกนหน้าเป็น 15 มิลนะคุณน็อต แล้วก็แกนหลังเป็น 12 มิล ในรูปแบบของ Boost 148 กับ Boost
ร้อย
ล้อหน้าก็จะเป็น 110 ที่เป็นมิติความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ขึ้นมา
ก็คือ
สิ่งที่ได้จากระบบ Boost 148 คือความแข็งแรงของอุปกรณ์
ที่เพิ่มขึ้นมาครับ
ทั้งตัวเฟรมแล้วก็ตัวล้อที่เพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของการเข้าโค้งหนักๆแรงๆ มันจะ control รถได้ง่ายกว่าคมกว่าในความแข็งแรงของ
ตัวบูท
ตัวดุมที่มันกว้างขึ้นอย่างดุมหลังมันก็คือสเปคที่กว้างกว่าเดิมจาก
ครับ
142 เขาก็เพิ่มมิติขึ้นมาก็คือข้างละเท่าไหร่นะคุณออส3 มิล
3 มิลครับ
ในความที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้พร้อมกับขนาดของแกนที่ใหญ่ขึ้น
ทำให้การ control ได้
มันเลย ครับในโจทย์ของความเป็น Boost 148 มันก็เลยใหม่ทั้งตัวเฟรมแล้วก็ทั้งตัวอุปกรณ์
เพิ่มเติมขึ้นมา เพราะองศาของตัวเฟรมก็ต้องออกแบบรองรับตามมือทุกวัน
ครับ คราวนี้มาคุณน็อตมาดูเรื่องของชุดขับที่เขาให้มา
ตัว ชุดขับตัวนี้เป็นตัว XT ตัวรุ่น M8001 นะฮะ
M ตัวใหม่ล่าสุด 12 speed ของ Shimano นะ
ครับผมตัวนี้ก็ เป็น12 speed ตัวใหม่ล่าสุดเลยพร้อมกับตัวโช้ค ตัวนี้เป็นโช้คขนาดใหม่เนาะ Boost 110
ใช่ครับความกว้างของตรงนี้ก็จะมา support กับดุมล้อที่เป็นสเปคใหม่ก็คือ
ครับผม
110 เดิมมันจะเป็น100 100 มิลใช่ไหมครับคุณน็อต
ก็ทำให้
ก็จะเพิ่มออกมาข้างละ 5 ความกว้างของเขา
มี เป็นโช้คลมนะครับมี ตัวรีโมทให้ด้วยตัวนี้ ง่ายต่อการใช้งานนะฮะ
ไว้ กรณีปั่นทางเรียบๆก็โช้คก็ล็อกเอาท์ การ control อุปกรณ์ก็ออกแบบมาให้ control และใช้งานได้ง่าย
ครับผม
อย่างกดล็อกก็กดโดยธรรมดาแล้วปุ่มปลดล็อกก็จะเป็นตัวสวิตช์ตัวสีแดงกดเบาๆก็
ง่ายเลย
คืนสถานะให้โช้คได้แล้ว
พร้อมตัว stem ตัวนี้ stem เป็น stem แบบว่าอลูมิเนียม CNC นะฮะ เป็นดีไซน์เขาเรียกว่าโฉบเฉี่ยวเลยตัวนี้สวยงาม
มันจะมา match กับแฮนด์ที่เป็นองศายกนิดนึงนะคุณออสนะที่ดีไซน์ออกมาความยาวของ
ครับผม
stem ก็ตัวนี้อยู่ที่ 90 มิลกับสเปคแฮนด์
120
700 720
ก็ถือว่าผสมผสานกันได้ลงตัว
ครับ
พร้อมกับตัวแหวนตัวนี้เป็นแหวนคาร์บอน
ผมชอบดีไซน์ตรงนี้
ดูเรียบเนียนสวยนะ
ครับนะดูมันเห็นแล้วมันสะดุดตาตั้งแต่แว็บแรกที่เจอกับงานดีไซน์ตัวเฟรมของเขาเอามาถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้เพิ่มเข้ามาอีกคุณน็อตตัวนี้
ตัวนี้เป็นนี่สังเกตได้ว่าเป็นจานหน้าของ Shimano ตัว XT ตัว 8001 ก็ตัวนี้เป็นตัว
XT นะ
12 speed นะครับพร้อมกับตัวเฟืองนี่อยู่ที่ 34 ฟันนะฮะ แล้วก็ไล่มาที่ตัวตีนผีตัวนี้ก็เป็นของ Shimano XT ตัว M8001 เหมือนกัน
ครับเป็นตัวขายาว support ตัวเฟือง 50 ได้เลย
ตัวนี้นะครับตัวเฟืองเป็น ขนาด 12 speed อยู่ที่ 11 50 ฟันนะครับตัวนี้ พร้อมตัวเขาเรียกว่า Spider Crankset ด้านหลังนะครับจะเป็นอลูมิเนียมตัวนี้ก็คือเพิ่ม ทำให้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็น้ำหนักที่เบาขึ้น
แล้วก็ความสวยงามที่ได้จากตัวอุปกรณ์
ความสวยงาม พร้อมตัวโซ่นะครับตัวโซ่เป็นของ SUMC ขนาด 12 speed นะฮะ
ในโทนสีดำนะ
สังเกตแล้วว่า คุมโทนได้เข้มขรึมสีดำสวยงามเลย พร้อมกับตัวยาง
ครับสเปคยางเป็นยางแต่งยางขอบแก้วมาเลย
ตัวนี้ Twitter ให้ขอบแก้วมาเลยนะตัวแต่งมาเลยเป็นของ
ครับ
Innova Tech ครับโทษนะ Innova Pro รุ่น CrossFit นะครับขนาด 29 คูณ 2.
คูณ 2.1 ที่ให้มาดอกยางสวย
นอกกำลังดี
ครับ
พร้อมกับตัวขอบ
ตัวล้อก็จะเป็นโจทย์เดิมก็คือ ของค่าย Retrospec เนาะที่ทำอุปกรณ์
สเปค
support กับตัว จักรยานของ Twitter อยู่แล้ว รายละเอียดในความลื่นของเรื่องลูกปืนหายห่วงอยู่แล้วกับล้อ Retrospec เรื่องทนเรื่องลื่น การเหวี่ยงของล้อ มีครบหมดในโจทย์ของล้อติดรถ complete จากทางค่าย Twitter
สเปคที่มันได้ครับ
ตัว หน้าก็จะเป็นแบริ่ง2เมตร ตัวหลังก็แบริ่ง4 ตลับ
40 ไปเองสำหรับ
ก็จะมีที่ดุมล้อ 2 แล้วก็ในโม่อีก 2 เสียงโม่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังเพาะเนาะคุณออส
ไม่ดังจน
นะฮะ
รบกวนใครแล้วก็กำลังดีครับเสียง พร้อมกับตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวดิสเบรก ของ Shimano นะครับ เป็นรุ่น MT 200 พร้อมใบดิสแต่งตัวนี้เป็นใบดิสแต่ง 2 ชั้นเลย
นะฮะให้อุปกรณ์มาครบๆเต็มๆ
ครับผม
กับงบราคาคุณออสเรายังไม่ได้แจ้งราคาเลย
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 27,900 บาท
มีทั้งหมดกี่สีนะ
มีทั้งหมด4สีครับตัวนี้
สีก็จะมีสีแดงเนาะที่ตัวรีวิวอยู่ แล้วก็มีดำแดงแล้วก็ดำแล้วก็สีเทา ไซส์
ไซส์ก็จะมี
ทำออกมาทั้งหมด 3 ไซส์นะคุณออสก็จะมีไซส์ 15 ไซส์ 17 แล้วก็ไซส์ 19 ส่วนน้ำหนักเขาชั่งจากตัวไซส์ 17 จะอยู่ที่
11
11.2 กิโลกรัมบวกลบ
ประมาณ
ในรุ่นสเปคของใบเดียว เพราะจริงๆแล้วรุ่นนี้มันจะมีอยู่ 2 สเปคเนาะคุณออสเนาะ
สองสเปคให้เลือก
ก็คือมีรุ่นจานหน้าใบเดียวกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นจานหน้า 2 ใบ
อาจจะเรามาดูจาน่า 2ใบกันอีกทีหนึ่ง
นะครับ คุณออสมาดูจานหน้า 2 ใบ ตัวสเปคจานหน้า 2 ใบเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 11.5
ก็อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ให้จาน่าเป็น XT ตัวนี้ตัวฟันอยู่ที่36
ครับ
28 ฟันนะครับ เป็น2 ใบ
พร้อมกับสับจานที่เป็นแบบใหม่ก็คือแบบ side swing นะคุณออสสับจานก็เป็นของ
เนี่ยไซสวิง
XT
คือตัวเฟรมก็เทคโนโลยีรองรับมาหมดแล้วพร้อม
ครับ อ่าฮะ
side swing แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Shimano XT เหมือนกัน
อ่าฮะก็ราคาความต่างกัน 2 รุ่นนี้คุณออสใบเดียวกับ 2 ใบ
จะอยู่ที่ 1,000 บาท
ความต่างมีส่วนต่าง 1,000 บาท ตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ตัวเฟือง
อ่าฮะ
หลังนี่เป็น 12 speed ขนาดอยู่ที่ 11 คูณ 46 นะครับตัวนี้
อ๋อในมันอยู่ในโหมดอัตราทดของจานหน้า 2 ใบเนาะที่มันมีใบขนาดเล็กลง
ใช่ครับ เพราะว่าตีนผี
ตัวตีนผีมันเลยเป็นแบบ
รุ่น M8120
20 ที่ support เฟืองได้ถึง
46
46 ครับก็จะเป็นตีนผีที่ระยะขาสั้นลงมาหน่อยนึงแต่ว่าเป็นอัตราทดของ
ของ2 ใบ
จาน 2ใบ
คือตัวนี้ทาง Shimano เขาคำนวณออกมาแล้ว
ครับ อ่าฮะก็ราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคุณออส
28,900 บาทครับ
28,900 บาทกับสเปคใหม่ในระบบของ Boost Technology ในชุดเกียร์ 12 speed ตัวใหม่ของทาง
ส่วน 12 speed
Shimano เขามากลับมาดูตัวใบเดียวกันต่อ ในสเปค สองตัวนี้ สีจะเหมือนกันเลยใช่ไหมคุณออส
เหมือนกันเลยครับจะเปลี่ยนแค่ตัวสเปคตัว
สี เปลี่ยนแค่สเปคตัวจานเนาะครับ
2 ใบ ใช่ ก็น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 11.5 ก็ต่างกันนิดหน่อยครับไม่
11.5 ครับ ก็ในเรื่องของตัวจานเนาะตัวจานกับตัวสับจานแล้วก็ตัว
คือ
shifter ที่อยู่ในเซตของตัว 24 speed
ครับผม
แล้วก็มาในเซตตัวใบเดียว
ก็
12 speed ราคาก็อยู่ที่
ไม่เดียวครับ 7,900
17,900 บาท ได้สเปคพร้อมปั่นพร้อมแข่ง
ก็ถือว่า XT
ตอบโจทย์ได้เลย
ครบๆเลยนะตัวนี้
อ่าฮะ ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากดูตัวจริงนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ตัวแทนจำหน่าย ทั่วประเทศของทางทวิตเตอร์เลยนะตัวนี้
ครับ
ลองดูครับบูธเทคโนโลยีเป็นยังไง ลองไปสัมผัสกันดูเนาะ
ครับ ความพัฒนาของวงการจักรยานนะฮะ
ที่อัปเกรดขึ้นมา
ครับ support กับความเป็น 129 ตัวเรื่องของบูธ
129 ใช่
เทคโนโลยีนี่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเยอะ รายละเอียดของตัวเฟรมก็ต้องออกแบบใหม่พัฒนาใหม่ ลองดูนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจเนาะ
ลองดูครับตัวแทน
ครับติดไปยนต์โฉมไปดูตัวจริงได้จากตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ วันนี้ก็ฝากคลิป Warrior Pro ตัว
2021
ไว้ด้วย วันนี้ก็สวัสดีครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ